พาลูกฉันอยู่ในนี้ได้ไหมลูกฉันอยากอยู่อ่ะ
ไม่ได้ มันเป็นเครื่องใส่ของ แล้วลุงจะถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ลูกฉันอยากอยู่ อยากอยู่ในใต้นี้ไหมลูกฉันบอกว่าอยากอยู่
ป้าอยู่ในนี้ได้ไหม
ได้ไหมอยู่คนเดียวได้ไหมโอเค
เดี๋ยวของออกก่อนสิ อันนี้ใหม่ ซีซ่า
อะไรอันนั้นไม่ใช่ร้องเพลง มันที่เป่าลูกโป่ง มันมีน้ำอยู่
เฮ้ย
เธอฉันจะถืออันนี้
สวยอ่ะ แต่ประมั่งสิ
เธอฉันขอเป่ามั่ง
ดูนะฉัน จ้า ค่ะ